สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนรู้ใน หน่วยที่สามเครื่องกลึงและงานกลึงนะครับซึ่งหัวข้อในหน่วยที่สามนี้ก็จะเกี่ยวกับขั้นตอนปฏิบัติงานการใช้เครื่องกลึงกันนะครับ ครับหลังจากที่เราเรียน ในส่วนที่เกี่ยวข้องมาแล้วนะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติงานการใช้เครื่องกลึงกัน ซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติงานการใช้เครื่องกลึงลำดับแรกนะครับเราจะต้องมีการเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการใช้งานนะ ซึ่งก็ต้องดูว่าลักษณะงานที่เราจะปฏิบัติงานนั้น มันจะเป็นงานแบบไหน งานที่มีการปฏิบัติงานก็จะประกอบไปด้วยงานกลึงปอกงานกลึงปาดหน้างานกลึงเกลียวงานกลึงเรียวงานคว้านรูงานเจาะรู ซึ่งเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยเช่นกันนะครับและก็อุปกรณ์พื้นฐานที่เราจะต้องเตรียมทุกครั้ง ที่เข้าปฏิบัติงานก็คืออันดับแรกเลยครับก็คือแว่นป้องกันเศษโลหะ เอาไว้ใช้สำหรับป้องกันเศษเหล็กกระเด็นเข้าตา บล็อกขันป้อมมีด นะบล็อกขันป้อมมีดนี้ก็ เอาไว้ใช้สำหรับจับยึดมีดกลึงบน บนป้อมมีดนะครับ แปรงปัดเศษโลหะ ก็จะเป็นแปรงทาสีนะครับเอาไว้ใช้สำหรับปัดเศษโลหะหรือทำความสะอาดเครื่องกลึง ผ้าเช็ดมือนะครับเอาไว้เช็ดมือสำหรับเวลามือเปื้อนนะครับมือเปื้อนก็ใช้ผ้าเช็ดมือตรงนี้ได้นะครับ คีย์ชักหรือทีชักนะครับเอาไว้ใช้สำหรับจับยึดชิ้นงานนะครับ แล้วก็เครื่องมือวัดนะส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์กันครับในการวัด งานบนเครื่องกลึงนะครับเพราะว่างาน ขึ้นอยู่กับงานด้วยนะครับว่างานละเอียดงานหยาบถ้างาน ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราฝึกๆกันก็จะใช้เป็นเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับแต่ถ้างานละเอียดก็อาจจะใช้ไมโครมิเตอร์ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการ ว่าจะต้องมีความละเอียดมากน้อยเพียงไหนนะครับ อ่ะหลังจากเตรียมเครื่องมือเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการเตรียมชิ้นงานและแบบงานด้วยนะครับชิ้นงานที่เรา จะต้องเตรียมก็คือเป็นชิ้นงานที่เราตัดเตรียมไว้นะครับตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งนะครับเรื่องของการ ใช้เครื่องเลื่อยกลและงานเลื่อยเราก็จะใช้ชิ้นงานตัวนั้น มาฝึกปฏิบัติงานกลึง ขั้นต่อมานะครับเราเราก็จะต้องมีการตรวจสอบความพร้อมของเครื่องกลึงนะตรวจสอบในเรื่องของ ระบบ น้ำมันหล่อเย็นระบบน้ำมันหล่อลื่นนะตรวจสอบสวิตช์ไฟตรวจสอบเบรก นะแล้วก็อุปกรณ์ควบที่ใช้งานต่างๆนะครับ ถัดมาครับก็จะมีการเอาชิ้นงานนะครับมาจับ ยึดบนเครื่องกลึงนะโดย ใช้หัวจับแล้วก็ขัน โดยใช้ทีชักนะครับจับ ยึดชิ้นงานให้แน่นนะก่อนที่จะปฏิบัติงาน ขั้นต่อมาครับพอเราจับยึดชิ้นงานเสร็จก็มีการตั้งมีดบนป้อมมีดนะครับ ซึ่งมีดกลึงนั้นเราจะต้องตั้งให้ตรงศูนย์ของชิ้นงานนะพอเราตั้งมีดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการกลึงดูก่อนนะว่า ปลายมีดของเราเนี่ยมันอยู่ในจุด ตรงจุดศูนย์กลางของชิ้นงานหรือเปล่าถ้า ปลายมีดของเรายังไม่ตรง จุดศูนย์กลางของชิ้นงานก็ต้องมีการปรับให้มันตรง นะพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมา คำนวณหาความเร็วรอบอ่าซึ่งครูได้สอนวิธีการคำนวณหาความเร็วรอบไปเบื้องต้นแล้วนั้นนะในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ เราก็เอาความรู้นะมาคำนวณหาความเร็วรอบซึ่งเราก็จะได้รอบที่มีความเหมาะสมในการกลึงงานหลังจากนั้นเราก็มาปรับ ความเร็วรอบตามที่เราได้คำนวณไว้โดยใช้คันโยกสองตัวนี้นะครับ ตัว ตัวแรกนะตัวนี้นะตัวหลักนี้ก็คือจะเอาไว้ใช้สำหรับ ปรับ low high นะ นะ low กับ high นะสังเกตดีนะครับนี่ low กับ high นี่คันโยกยาว แต่คันโยกสั้นก็จะเอาไว้ใช้ชี้ตำแหน่งนะสังเกตว่าตัวเนี้ยมันชี้มาที่เลข สี่ร้อยหกสิบ กับ เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับนะก็คือหมายความว่ามันจะใช้รอบ สี่ร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ด หรือ เจ็ดสิบอ่าสองตัวนี้ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าไอ้ low low กับ high เนี่ย คันโยกใหญ่คันโยกยาวเนี่ย นะมันอยู่ตำแหน่งไหนตอนนี้มันอยู่ตำแหน่ง high ครับ high คือสีแดงครับเราจะเห็นว่าเออ high คือสีแดงตรงนี้นะ แสดงว่าตอนนี้ความเร็วรอบอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ รอบต่อนาที ก็จะใช้ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับก็ พอปรับความเร็วรอบได้แล้ว อ่าก็ลองเปิด เปิดเครื่องลองดูครับเปิดปื้อเปิดเปิด test ก่อนอาจจะเปิด test ก่อนครับเปิดแล้วก็อาจจะลองปิดดูลองเปิดดูครับ เปิดน้ำหล่อเย็นดูเปิดสวิตช์คันโยกดู เหยียบเบรกดู โอเคทุกอย่างใช้งานได้ปกติ เราก็เริ่มกลึงงานได้เลย ทีนี้ในการ กลึงงานเราก็ต้องมีการควบคุมการทำงานนะครับควบคุมการทำงานซึ่งครูได้อธิบายไปแล้วว่าคันโยกหรือมือหมุนแต่ละตัวมันทำหน้าที่ในการควบคุมในทิศทางไหนนะครับการกินชิ้นงานตามแนวยาวก็จะมีทั้ง top slice แล้วก็ มือหมุนตามแนวยาวนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องเลือกใช้ถ้า top slice ก็คือปรับละเอียดนะครับแต่ถ้ามือหมุนก็ใช้ในการกลึงที่ มีความเร็วกว่าปกติ หรือกลึงปกตินั่นแหละแต่ว่าแต่ตัว top slice มันมันปรับละเอียดได้แล้วก็มีสเกลบอก จริงๆแล้วในมือหมุนทุกตัวมันจะมีสเกลบอก นะคือขีดสเกลวัดบอกระยะว่าเรากินชิ้นงานไปนะตอนนี้ตำแหน่ง ที่เรากินไปมัน มีค่ากี่มิลลิเมตรตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปเรียนรู้ใน ตอนที่เราปฏิบัติงานบนเครื่องจริงๆนะครับเราจะได้เห็น นะก็จะมี ตัว กลึงตามแนวยาวกลึงตามแนวขวางแล้วก็ กลึงตามแนวยาวบนแท่นบน ลักษณะนี้ พอ หลังจากนั้นเราก็ ปฏิบัติงานตามใบงานนะครับซึ่งนักศึกษาแต่ละคนเราก็จะมี ใบงานที่ครูได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วก็ ปฏิบัติตาม แบบงานที่ครูกำหนดไว้นะถ้าไม่เข้าใจในส่วนไหนใบงานก็ มาสอบถามได้เพิ่มเติมครับ นะเมื่อปฏิบัติงานเสร็จเราก็ทำการปิดเครื่องแล้วก็ ทำความสะอาดพื้นที่และเครื่องมือนะส่งคืนครูผู้สอนให้เรียบร้อยนะครับเครื่องกลึงแล้วก็ใช้แปรงปัดทำความสะอาดนะครับไม่ควรใช้ไม้กวาดกวาดนะครับเพราะว่า หนึ่งแหละคือไม้กวาดเนี่ยมันติดเศษเครื่องกลึงครับเศษเหล็กอย่างนี้มันจะติดกับไม้กวาดไปด้วยอันที่สองมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับมันไม่เหมาะ นะเครื่องกลึงเรา ก็ก็เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์เราที่สอนเรานะครับแล้วถ้าเราใช้ไม้กวาดไปกวาดมันก็ เออมันรู้สึกไม่ดีนะครับมันจะมีความรู้สึกไม่ดีนะเพราะฉะนั้นใช้แปรงที่เตรียมไว้นั่นแหละครับมาปัดเศษเครื่องกลึงออกส่วนไม้กวาดก็เอาไว้ใช้สำหรับกวาดพื้นนะครับ นะหลังจากปฏิบัติงานเสร็จ ทีนี้ข้อควรระวังในการใช้งานเครื่องกลึงยันศูนย์มีอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งก็คือห้ามหยอกล้อกันขณะปฏิบัติงาน นะเพราะว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง safety ไว้ก่อนครับหรือห้ามเผลอเลอนะครับไม่ใช่ว่าเอาเก้าอี้มานั่งเล่นนะครับ นะแล้วก็ เปิดให้มันทำงานอัตโนมัติอย่างนี้นะครับเครื่องก็ชนเกิดความเสียหาย อันที่สองครับแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับของครูผู้ควบคุม อย่างเช่นครู บอกว่าไม่ให้สวมเนคไทอย่างนี้ครับไม่ให้สวมนาฬิกาข้อมืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอะไรครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณครูที่มี หน้าที่หรือเป็นผู้ฝึกสอนเราเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ในการปฏิบัติงานมาก่อนแล้วก็จะได้เห็นในเรื่องของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับก็จะมีประสบการณ์มาก่อนเรา นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่ปลอดภัยเนี่ย คุณครูเขาก็จะเอามาแนะนำพวกเรานะครับไม่ให้ปฏิบัติ นะเราก็ควร จะปฏิบัติตาม คำแนะนำของครูผู้สอนด้วยเช่นกันครับ อันที่สามก็คือก่อนเปิดเครื่องต้องมั่นใจว่าเราสามารถที่จะถอดคีย์ชักออกจากหัว เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคีย์ชักหรือทีชักที่เราหมุนจับยึดชิ้นงานนะครับมันจะเสียบอยู่หัวเครื่องนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บนี่ เสร็จแล้วเราไม่ได้ถอดออกมันก็จะเหวี่ยงเอาคีย์ชักเนี่ยหลุดหลุดออกจาก หัวจับนะครับอ่าแล้วมันก็จะไปโดนหัวใครก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเรา นะเป็นรุ่นพี่เราเป็นรุ่นน้องเราอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องระมัดระวัง ตรงนี้บางทีก็จะโดนตัวเองนะก็ต้อง ระวังด้วยนะครับ ถอดทุกครั้ง ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องใช่ไหมครับ พอเราขันยึดเสร็จปุ๊บนี่เราควรจะถอดทันทีไม่ใช่ค้างเอาไว้นะ นะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปเปิดเครื่องเนี่ยมันจะเผลอนะครับ มันจะลืมเอาออก อันที่สี่ก็คือเราจะต้องสวมแว่นนิรภัยทุกครั้งเมื่อปฏิบัติงาน อันนี้คือ ป้องกันเศษเหล็กกระเด็นเข้าตาเรานะ เป็น ดวงตาเนี่ยเรา คือถ้าเรา เกิดอุบัติเหตุแล้วมันอาจจะทำให้สายตาเราเนี่ย บางทีมันก็ คือมันไม่มีอุปกรณ์มาเปลี่ยนนะครับ ตา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังดูแลช่วยกันนะครับ สายตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะครับ ก็ควรที่จะ ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ นะสำหรับในหัวข้อ เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติงานกลึงนะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ